มาอินเดียครั้งนี้ นึกถึงลูกชายจังเลยเว้ย เป็นยังไงบ้าง อยากกลับไปเก่าจังเลย <laughs> งั้นเอาคลิปก่อนที่จะมาอินเดียฝากญาติโยมนะ เลยซื้อสูตรมาให้
ไม่แต่มองตอนแรกเจตนาหนูมองว่าอย่างน้อยมาช่วยกินเศษอาหารถ้าเขาอยู่ด้วยกันดีๆอย่างนอนร่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
ใช่ แล้วเขาก็ไม่ทำร้ายกัน
อืม
นั่นเด็กเขาก็จ๋อก็ไม่ได้ไปกัดไปอะไร <laughs>
เนี่ยวันนั้นอะ
ใครเขาสอนเขาน้อยเขาทำแต่ละท่า
เดี๋ยวก็ไม่อยู่ด้วยกันแล้ว
ไม่เหมือนลิงเขาทำเองของเขา
ใช่
ใครเขามาสอนให้ทำแล้วแต่ละท่า
น่ารักจะตาย
อืมโอ้ปิดตาปิดตา
เหมือนเด็กเหมือนเด็กเหมือนเด็ก
เอ้ย
ต้มอะไรเนี่ย แม่เนี่ย จักสอง
ก็มีความสุขแล้วพ่อเขาเกา
เราก็ปลื้มปิ่มเห็นพ่อลูกเขาเก่าแล้ว
อืม
เกาลูกกลัวเจ็บ ต้องค่อยๆนั่นเองไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเจ็บให้แค่ผิวเขารู้สึกว่าสบายตัวแค่นั้นเอง
เออ ก็นั่นแหละลูกถึงได้
มีมีเล็ก
ได้แค่นี้ วนอยู่บนหัว
อืม อ้วนเอ้ยเกิดมามีบุญแท้
<laughs>
แต่วันนี้เกาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย โดนเกาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
มันเขี้ยว มันเขี้ยวอยากจะตีปุ๊บ
พระอาจารย์เคยโดนสวดไหม
อ่ะไอ้อย่างนี้ได้ค่ะ 15,000
ยังจ้ะ
ยัง
ได้อย่างนี้เราลองสิคะ
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยอย่าเลย
เอาสักทีเลยคะ
<laughs> จะเอาไม่ทำพ่อเนาะ
แอนตาซิลนั่งอยู่นี่แล้วอ่ะ
จะเอาไม่ทำพ่อนะ <laughs> เคยจะโดนหลายครั้งแต่ว่า ก็จะพยายามที่จะหลบ กลัวลูกบาศก์ กัดผัก
โมทนาบุญพระอาจารย์ไป2 อาทิตย์ไม่ถึง3 วันเพิ่งพ้น
โยมคิดถึงลุงจังเลย
ธรรมะก็คือ ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะ มันไม่เหมือนไปบุรีรัมย์เนาะไปวันสองวันก็กลับเดี๋ยวก็กลับอะไรเงี้ยแต่นี่หลายวันไง2 อาทิตย์นะ
กำหนด
ไม่ถึงวันก็ไม่ได้กลับ
พอตอนธรรมะสุขใจนั่งร้องไห้
เออนะ อาตมาหน่อยตอนนี้พระเพ้อก็ไม่รู้แล้วจิตใจไม่รู้ละ ไม่คิดถึงลูกถึงตอนนั้นแหละสอนใครไม่ได้แล้วถึงตอนนั้นนะสติไปไหนแล้วไม่รู้
น้ำตาไหลลุกลุกลุก
เดี๋ยวจะบอก
โอ้แดดอินเดียมันแรงโยม
อยู่ไกลไงมันไม่เหมือนอยู่บุรีรัมย์แล้วพรุ่งนี้ขับรถกลับได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พรุ่งนี้ก็กลับแล้วเว้ย
ไม่งั้นไม่ใช่คิดอยากจะกลับแล้วได้กลับนะ
มันไม่นะทีเนี้ย
โอ
โอ้ตายแล้ว
้
โยมลูกๆเป็นไงบ้าง
ไปดูให้อาตมาหน่อยนะโยม ส่งคลิปมาให้ดูหน่อยนะ
แม่อย่าส่งคลิปนะแม่อย่าส่งคลิปนะ ตั้งห้องใหม่ตั้งห้องใหม่
โอ้ตายแล้ว เราชอบดูอย่างเงี้ยเวลาเขาอยู่ด้วยกัน
จะน้อยเอ้ยหลับตาปิวเอ้ย ไปไหนด้วย
ดีนะว่าคลิปนั้นไม่มีแต่หนูไปร้องไห้คลิปไหนว่าที่พระอาจารย์ไปแล้วเขาไม่ให้พระอาจารย์ไลฟ์อ่ะแล้วพระอาจารย์พูดว่าแล้วพระอาจารย์พูดบอกว่า
อ๋อ
เนาะขอเป็นไลฟ์แค่นี้ก็ไม่ให้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแบบพระอาจารย์ตาแดงหนูแบบ ใจไม่ดีเลยแบบ
อุ้ยมันเนาะ เราไปหาเขางั้นน่ะ
ไม่ร้องสิ
คนเดินไปก่อน
คนจะร้องก่อน
อันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะคลิปแบบ
นั่นขนาดไม่ได้เห็นเหตุการณ์
อะไร นั่น
ขนาดไม่ได้อยู่ใน
คลิปที่แบบ
ถ้าวันนั้นถ้าอยู่วันนั้นนะ
เหตุการณ์นั่นน่ะ
บ่อตื้น
โอ้โห ถ้าวันนั้นอยู่
แล้วอาจารย์บอกพ่อขอโทษมันล้มแหะให้เก่าเลยวันนั้นน่ะจริงๆมีอยู่คลิปหนึ่งเขาถ่ายไว้
แบบ เหรอ ไม่จิมคิดว่าเขาคงคิดเหมือนกับว่าถ้าอาจารย์อยู่ตรงนั้นทำไมถึงปล่อยให้เขาแบบจับ
ไม่เหมือนแบบ
แล้วทำไมเขาทำ
โดนทิ้งเข้าใจ
แบบปกป้อง
เหมือนทำไม
ไหม
ไม่
ไม่
เออ
ช่วย
ช่วยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
พ่ออยู่แต่ทำไมหาเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ทำไมไม่ช่วยทำไมให้เขาทำแบบนี้เขาไม่เข้าใจไง
แล้วพอไปอีกวันหนึ่งบอกพ่อขอโทษล้มแหะเก่าเลยเกาได้เป็นวันแรกที่ตั้งแต่จ๋อโดนจับไป เขาถ่ายคลิปไว้ ที่ไปเจอคลิปเก่าๆที่เคยโพสต์นะน้ำตามันก็ยังไหล
ใช่
ถึงเหตุการณ์นั้น
แล้วเมื่อวันนั้นที่เต็งลงอะไรที่บอกว่าที่เพื่อนไป จ๋อมันไปแรกๆมันก็ตื่นเนาะ
น้อยทำไมลูก
เลยเรียก
เอาละเอาละเอาละมีอารมณ์แล้ว
อุ้ย
โอ้ย
กองเชียร์เสียงดังเลย
มีก็มีนิดนึง ไม่สมดุลกับไข่เลยอ้วนกูนี่ มันไม่สมดุลกับไข่เลยลูกเอ้ย
มาสองวัน
ทีหลังเวลานี้เทวดาบอกว่าให้หยิบมาก็หยิบมาให้มันครบ หยิบตะไคร่มาเว้ย
มันคงเอาไปให้ด้วยเลยเนี่ย
ทันไหมเมื่อกี้
เอ๊ะ
เล่นหนอนน้อยอ่ะ ดึงดึงดึง
เอา เอาดึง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 
เอาจังหวะมา
18 บวก
ดึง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  เมื่อ ขอนึกถึงพ่อ
อร่อยไหม อร่อยไหมล่ะ
โอ้ ดึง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 
อ้าวมันนานๆออกเห็นไหมเนี่ยมันข้นเห็นไหมเนี่ย
เออ
อันนม
นมข้นหวานตาหมี
แสบอีหลี มันแสบนะพี่มันแสบ นึกถึงอาจารย์เอกบอกมันแสบพี่มันแสบ
นมข้นหวานตาหมี
โอ้โห
ภาพนี้ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะขอบอก
โอ้โห
อาทิ้งทวนหลวงพ่อไปอยู่หลายวันตอนให้หนักๆตายแล้วทำไมน้ำตาไหล
โอ้โห เหมือน ไม่มองไม่มองหน้า
อาจารย์ไม่มอง
อะไรวะโอ้โห ก็แค่บอกเหมือนทำเลย พ่อเกือบได้15,000นะลูก